อ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอิมวันนี้เราจะมาตำส้มตำนะคะ ก็ใช้ใส่ พริก หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า
พอแล้วค่ะเดี๋ยวจะเผ็ด ใส่กระเทียมมาต่อไปใส่กระเทียม
ห้าเม็ด ใส่กระเทียมหนึ่ง สองสาม
พอแล้วค่ะ
สี่ แบ่งกันตำนะคะ แล้วนะคะเราจะมา ใส่มะขามเปียกกันใส่กันเลย
ใส่ไปเลย พอแล้วค่ะ อ่า ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่น้ำตาล ใส่เท่านี้พอนะคะ
ค่ะ แล้วใส่อะไรอีกคะ
ใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวพอนะคะสองช้อนนะคะน้ำตาล ต่อไปจะเป็นการใส่ปลาร้า
ค่ะ
ตักใส่ปลาร้าก่อนนะ ปลาร้าเหม็นหึง
ปลาร้าหอมอร่อย
แต่ปลาร้าเหม็นหึง
ใส่เยอะๆเลย
เออ ปลาร้าสุดใหญ่มาแล้วนะคะ เอา ใส่จนหกใส่
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ต่อไปใส่อะไรคะ
หกไม่ไม่เก็บ หก
ใส่เลย ใส่เลยค่ะ ต่อไปใส่อะไรคะ
ผงชูรส
อ้าว เพื่อความแซ่บ
ผงชูรสก็จะใช้ช้อนปลาร้านี่แหละ ใส่ลงไป หนึ่งช้อนหนึ่ง
พอแล้วค่ะ อย่าใส่เยอะค่ะ
อ่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำปลา
ต่อไป น้ำปลา
นี่นะคะ พอแล้วค่ะจะกินไม่หมด
ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ส้มตำกัน
เดี๋ยวใส่อะไรเอ่ย
ใส่มะเขือเทศ
ค่ะ มะเขือเทศได้จากไหนคะ
เอามาจากหน้า
ใครปลูก
แม่นะคะ
อ่า ใส่ลงไป ใส่หมดนี่เลย
มะเขือเทศ
ใส่มะนาวด้วยไหมคะ
ใส่มะนาวบีบ
ค่ะ บีบมะนาวใส่ทั้งหมดเลย ใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะ ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ส้มตำ
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอเยอะๆ โอ้โหมะละกอเยอะมาก
อ่ะพอแล้วค่ะ ต่อไปทำยังไงคะ
ตำกันเลย
ตำตำตำ
ดูสิคะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นะคะเรามาชิมรสชาติกันก่อน ชิมดูก่อนนะคะ
เป็นยังไงเอ่ย อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะตำต่อกัน เราตักส้มตำกันก่อนนะคะว่า เราจะเอา ออกไปทำอาหาร เราจะกิน มีแต่ปลาร้า ผมใส่ปลาร้าเยอะกว่าคนอื่นอันอันอื่น นะคะเป็นแบบ
อร่อยไหมคะ อ่ะชิมให้ผู้ชมดูสิ
ตักเสร็จแล้วนะคะ
ชิมให้ท่านผู้ชมดูสิ เอาชิมดูสิ อร่อยไหม อ้าว ทานกับอะไรคะ
ทานกับ ข้าวปุ้น
ต่อไปจะทำอะไรให้เราดูคะ
บ๊ายบายค่ะคราวหลังเจอกันใหม่นะคะกับไข่เจียวอันแสนอร่อย แซ่บมาก โอเค